สวัสดีครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ การใช้งานตัว Tecnomatix Plant Simulation ในการที่จะมาดูเรื่องของจำนวนรถนะครับ จำนวนรถ เรื่องของ capacity ในการบรรทุกนะครับ แล้วก็จำนวนเที่ยวนะที่จะมา ส่งนะว่าถ้ามี ลูกค้าที่เป็น ABC แบบนี้เราจะต้องใช้รถกี่คันนะครับ ในที่นี้ก็เป็น 1 คันเนาะเราจะต้องใช้จำนวนเที่ยวนะครับจำนวนที่ต้องวิ่งกี่รอบด้วยกันเป็นต้นนะถึงจะ ตอบสนองความต้องการของลูกค้า นี่ก็จะเห็นเรื่องของการลำเลียงมาส่ง แล้วก็มีการนำตัว คอนเทนเนอร์เนี่ยกลับไปนะครับกลับไปยัง ตำแหน่งที่จะบรรจุอีกครั้งหนึ่งนะครับ